อ,อีกคู่หนึ่งของสายล่างครับผู้ชนะจะไปเจอกับโซล่าครับฮิโรมารีแล้วก็ซอนฝัง่งยุโรปก็จะอ่านออกเสียงว่าซาวฮะแต่ถ้าเราไปดู G s l ก็จะเป็นซุนครับเพราะฉะนั้นคนไทยเจอกันสายกลางนะครับโซอุนครับเหมือนโงกุล <laughs> มาทางสายกลางเลย กับแบบอินไซต์อันเอาครับฝั่งยูโรมา r รี e นก็เพอร์เพิลเทอร์เรนนะกว่าคนของแผนที่ฮนะตัวอุนครับโกโกต่อกับสายล่างของแผนที่เปิดพิดิคชั่นให้เนี่ยผมผมอยากเปิดพิดิคชั่นตอนเริ่มเกมแรกและเพราะอะไรเพราะว่ามันรอห้องนานมาก very good for your economy <perfektionic> so but he hey with this and tip not he have not camera i what came from like a nerve check for gabe and of course you get decent scouting info when the first and second gas goes down but it's pretty it's pricey man we only have 12 works to begin with and he sends one of the first 12 guys to the other side of the map immediately คีโร่มารีนนี่เป็นผู้ที่เรียกได้ว่าชื่นชอบนะชื่นชอบเล่นมารีนมากๆไม่งั้นไม่ได้ชื่อว่าคีโร่มารีนหรอกก็อย่ามารอดูว่าจะแกจะถมมาเรีนอีกหรือเปล่า แต่ทัวนี้เงินรางวัลก็เอาเรื่องอยู่นะออน่าจะไม่ค่อยโยโรโอ้แล้วเล่นแบบเซฟเหมือนเดิมฮีโร่มารินเปิดอย่างนี้ประจำเลยบอกบ้านบอกบ้านเสร็จเดี๋ยวเขาจะสร้างคอมมานดเซ็นเตอร์ด้านบนแล้วพรอพ้อมเมื่อไหร่เขาค่อยโถมลงไปด้านล่างอันนี้ผมสังเกตมาหลายทัวร์แล้ว Kind of strategy the aroma, multiple SCVs yes. is actually quite cool because that would allow oracles to two shot SCVs rather than three shot. And I know they have a beam, but obviously the beam still ticks. And now it's only two ticks every single time an SCV goes down. So now it makes a little more sense that he send out that initial probe that early just to soften up a couple of workers. Pretty cool strategy here by Zone. Yeah that is actually incredible. What I always think about ทั้งฝั่งโซอุลเล่นอะไรครับเล่นโอ oh, ราเคิลไม่ก็ฟินิกแต่ฮีโรมารีนเปิดวิเปอร์ <R ipper S 2> มาสเก่าแล้วเจออ,อเด็บครับเดือบจำไม่ได้ว่าเป็นอเด็บนี่คือปัญหาของสกินสตาร์ครับครับมีลาพิดิก10นาทีนะฮะ เปลี่ยนสตาร์ครับเราต้องเรียกเซียนสตาร์ครัสนามมวยก็มีเซียนมวยอันนี้เซียนสตาร์ครับโอเคเกมนี้ก็โฆษณาไก่ทอดเหมือนเดิมต้องไม่ลืมเปิดมาต้องไก่ทอดนะฮะทอดไม่จ้ากับฟอกกี้ไก่ทอดตลาดน้อยนะครับรวมถึงฝากดีดขอดเอาไว้ด้วยไว้หาเพื่อนเล่นเกมอะไรก็ตามแต่ฮะ เข้ามาได้เห็นมีคนเล่นเกมหลากหลายอยู่นะไม่ได้มีแค่สปาครับครับอยากให้สร้างห้องเกมไหนเพื่อบอกหมดเลยฮะบอกนนฮะบอกน้องนนไปอยากอยากมีห้องของเกมนี้หน่อยครับอจะได้ไม่ไปรบกวนสตาร์ครับเลยโอ้โหแล้วมามุมมองทางฝั่งซุนครับสับจอมาสับจอมาโอระเคลนต้องเข้าโอราเคลนต้องเข้าแล้วจังหวะนี้โอระเคลนต้องเข้าเข้ามาเข้ายิงจีจี G1 G2 G3 โอ้โหเขาแช่จอเลยเนี่ยอันตรายมหมโอเคทางฝั่งฮิโรมาเรีนะครับก็พยายามจะสแตก s c <SD> v <S หนีอยู่ครับตรงนี้ดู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 โอเ้เรียบร้อยแตกเจออะไรแตกครับเมื่อสักครู่นี้เจอวินโด w m ม n e ครับเอ้ยไม่ใช่วายกิ้งเหรอวายกิ้ง <W aking S 2> หรอืหรอวินโด w m ม n e ไม่รู้ดูไม่ทันมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็โดนดอบมาเรีนแล้วฮิโรมาเรีนก็ต้องดอบมารีนสิฮะมันของคู่กัน c o โอเคแล้วก็เพ่นครับอเดฟยิง air unit ไม่ได้ <c oughs> โอ้แสงหวนจะไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาเล่นข้างบนต่ออ <c oughs> ย่างเอาต้องเรียกไวกิ้งกลับมาเลยต <c oughs> ่อข้างล่างต่อ blink and on tiny maps i really think stargate into blink เราไวกิ้งมาฮะจังหวะนี้แลนดิ้งไหมไม่นะโอ้เจอสต็อกเกอร์มาคุมครับแล้วก็โซวลเล่นไมโครสต็อกเกอร์ครับ,รบอัพเทคิงอยู่อันนี้ก็จะเป็นคู่แรกหรือเปล่าเนี่ยที่เราได้เห็นยุโรปเจอกับเกาหลี <c oughs> ก็ต้องมารอดูครับเรเนอร์ฮะ <c oughs> ไป gsl ปุ๊บไปปุ๊บกลับปั๊บเลยเออ เรืยอว่างานไวนะ <S <S ไม่ได้เล่นต่อเลยครับตกรอบอย่างเร็วศาสตร์ผ่านคอนฟรายไปนี่ก็มาแงะแงะเกตออกอ้แล้วเจอวินโดว์มาอีกแล้วโอเคหลักหลักคือแงะไพลอนออกมาตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งพ็อกซี่ครับพ็อกซี่เกตอ้าวเรามาดอบอะไรตรงนี้ครับฮีโร่มารีนดอบเล่นเหรอเดี๋ยวฮัลโหลเพื่อ อะไรวะเนี้ย้็กลัวไม่มีคอนเทนต์กลัวไม่มีคอนเทนต์อย่าถามหาเหตุผลครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าใครทราบก็ก็ก็บอกในแชทนิดนึงว่าเพื่ออะไรสต็อกเกอร์บิงมาจังหวะนี้ฮะโซนโซอุนนี่เล่นใน gsl นี่เละเป็นขี้เลยนะฟอร์มไม่ดีเลยครับ นี่ฮะแล้วพอมาเจอยุโรปแบบนี้โชว์โชว์ฝีไม้ไลายมือเลยนะโอเคบิงออกมาแล้วก็เติมต่อนะแต่เติมใกล้ไปเขาได้ยิงฟรีอันนี้ก็อีหยังเหมือนกันครับพื้นที่ไพลอนมีเยอะแยะเลยครับแม่ฮะ,ะเติมให้ใกล้ๆมาลรีนเขาจะได้ยิงได้แล้วก็เข้าไปรับดาเมจซิกแท็งซะหน่อยฮะเจอซิกแข็งอย่างนี้น่าจะเข้ายากครับผมซอกเกอร์ก็ต้องออกมาก่อน การเขาทำยังยังไม่หลากหลายนะยังไม่หลากหลายแต่ฝั่งฮีโร่มารีนก็ยังดูมึนๆอยู่ฮะช่วงนี้แกเคยถึงกระทั่งแบบแข่งไปสตรีมไปใจมันได้อะไรก็ได้อแบบทัวนาเมนต์ออนไลน์ แข่งนะในส ine, ตรีมก็พิมพ์เลยเกยมเดย์แต่ก็สตรีมไปด้วยแบบโอ้อย่างชิลโอเคตรงนี้ดรอปสวยครับดรอปหลบฟอกกันมาแล้วก็ไม่มียูนิตมาการต้องวาร์ปอินมากันนะถึงที่ละโพรฟยังไงต้องสแต็กโพรฟหนีครับโดนไปสามโดนไปสีป 3, ่ห้าโหยพลังแล้วก็ยิงไพลอนไหมยิงไพลอนนะโอเคเกล็ดกลับ เลือกที่จะยิงไพลร่อนที่มีทวายไลท์คอนซิอันนี้ก็ดรอปไปดรอปไปแคชแบ็กครับอ่าดรอปไปจ่ายแคชแบ็กฮะเดี๋ยวลอดกลับไปแล้วมันจะรู้สึกแบบกำไรเกินไปเพราะฉะนั้นทางฝั่งฮีโร่มารีก็เลยจ่ายมาดีแวกแล้วก็เตลอดอันนี้คืนไปครับทางฝั่งโซอูนก็บอกขับใจนายช่างเป็นคนมีน้ำใจดีจริงแล้วก็ตั้งตีมาใหม่ตรงนี้เอาละเป็นทามิ่งเทอรรน แ,บบแล้วก็เคลียร์เมดิแวกไปหนึ่งลำครับผมทังฝั่งโซนหลังแปะชิวแบตแล้วนะอ๋อเขาเปิดซีลน์ได้แล้วเหมือนแกนไลน์ฮะเดี๋ยว ลำบากะครับแล้วอ่าแล้วเปิดชิวโอเวอร์ชาร์จมาแต่ไม่ได้ปะทะเสียชิวโอเวอร์ชาร์จไปฟรีโอเคสลลอตพยายามจะรันมาข้างหลังแต่ยังไม่มีชาร์จครับก็เลยเดินดุมเดินดุมเดิน,ดดนยามัวรีรอแตกไม่ถึงละไม่ถึงสีกลายแตกก่อนเอออันนี้เป็นทัวร์แห่งคนมึนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> <laughs> มีแต่คอนเทนต์โอเคสลลอตถึงละ พอเลลถึงสตอกเกอร์ก็บริงไปมอบครับจีจอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหมีมีมีแบบมีแบบดึงหน้าอกด้วยแบบเล่นกล้าอย่างเอาฮีโร่มารีนอะไรกันครับเนี่ยอ้ามาครับผมเกมที่สองครับผมฮีโร่มารีนนนำไปก well ่อน i mean I, I appreciate that he went for the proxy stargate that he went for the proxy gates so, you know together they don't have a ton of synergy if we're being honest but i i like that he opened up the best of five with it it's going to make kurumin really wonder about things so I, I like it from that perspective i mean these games are completely different if he doesn't lose that oracle to the widow mine because then gives gabe something to worry about nonstop. stop and that gives him uh, potential to do some multi-prong later on as well with an oracle and the natural stock in the main it could have been a very different game if that widow mine shot didn't connect unfortunately for uh, zon it did so we gotta move on and we're gonna see what he has in store for us here in game two and he's doing something that i think hero marine is Aware of the fact that his opponent kind of likes this stuff and that is a second gateway before we expand and that gateway is being built on Heroine side of the map. เกเคเปิดมาเกม3ครับ Cosmic Step f i r e ครับ map นั่นแหละฮะอย่างที่บอกชอบความง่ายแล้วก็แบ่งพื้นที่กันอย่างชัดเจนนะ จังหวะดึงๆก็น่าจะมาน่าจะดึงน้อยลงแล้วละเพราะว่านี่เขาไปแข่งงานแลนละโอเคฮิโรมารีนกับทางฝั่งซูลครับซวนก็อยู่ทางส่วนของโกโปตอนะขวาล่างของแผนที่ครับฮิโรมารีนก็เพอร์เพอ r ์เทอร์รนนะซ้ายบนของแผนที่ปิดเกมแรกมาแบบงงๆซูนเขาเรียกว่าทนความใจร้อนของตัวเองไม่ไหวมอบ the adapt is from home but from we'll home see. Yeah, the shade, right? you can shade. Yeah, yeah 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 it's all about do you want it there quicker or do you want it there all at once uh and I think considering the fact that Hero Marine hasn't scouted yeah you want it there all at once uh but you know half a second do you think later. he cancels the command center oh I can't I can't the first person like oh you see the second unit ไปเลยจอเดียวก็ว่าอมึงเอาจอของนักแข่งสองจอมาประกบกันขอบใจอ่ะเป็นไงบ้าง โอเคได้วอร์เกอร์ไปห้าแล้วโอเคกล่ากันต้องยิงมาเรีนครับตโอเคแล้วก็ใขรยิงเอสีวีอู้โซวุนเปิดกอตโหมดว่ะเกมนี้เอาอีกเหรอเฮ้ย โอเคเรียบร้อยได้ไปสีหลีรวมทั้งหมด11ครับผมเไปเก้าร้ยห้าสิบเลยครับพี่รวมมารีนเกมนี้ไม่ดีแล้ แล้วก็เจออาเดฟถมใส่มาอีกรอบหนึ่งครับรอบนี้ปิดวอลทันนะแต่มาวินก็ไปยิงสู้ไม่ไหวเหมือนกันแล้วสุดท้ายต้องเปิดวอลมาใช้ไซโคลโฟกัสไฟสุดท้ายเขาทานเฟอร์หนีออกมาได้ครับเป็นเกมของโซอูนแล้วผมให้เจ็ดบสาิบเลยดูว่าจะปิดได้หรือล่า วเกอต่างกันเลือกเกินนะ26กับ35 9ยูนิตตรงนี้สร้างส่วนต่างได้มากครับโอเคแล้วก็เจอสาเหตุแล้วฮนะฮีโรมารีนนอ๊ะทำไมโดนบุกเร็วฮนะเจอพ็อกซี่เกตครับ You know, very, very normal stuff. Uh, I love this follow up. I'm gonna let you keep going, man. But this was a pretty big investment for Zaun, too. And It does seem that Zaun wasn't totally on top of his work production. I know that with his opening, his Nexus is later, but he should be more than seven workers ahead because he literally killed 11 SCVs, and Gabe wasn't able to build two SCVs at a time immediately either. So I'm actually a bit surprised that this game is now as quote unquote close as it is. I still think that Zaun has all the potential in the world. He's gonna get a prism. Oh. oh, no. If we lose the prism, then it's actually gonna. Oh, wow. Man, we are losing a lot of momentum here. We do have a couple of stalkers there, and the stalkers sniped the cyclone. And the prism didn't even take any real damage, only shield damage. So it's still fantastic for the Korean Protoss, but he definitely needs to be careful with the blinks. We can make the same blinks as we made in that previous game. อ่าฮะฮีวร่มาเรียนค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาครับต้องขอบคุณโซลฮะที่มีเวลาให้หรือเปล่าถมต่อแล้วหลักเลยคอมแบทชวลตรงนี้รุมซ่อมกันมาแล้วมาไล่แล้วโอเคบิงเทชชิลโอ้บิเทชิลสุดยอดครับ อยู่ดีก็ฟอร์มเข้มขึ้นมาซะอย่างนั้นจีจีครับฮีโรมาเรีนโซอุนตีตึ้งขึ้นมาเป็น1ต่อ1นเกมนี่คือการ b r i n g ท n ช the c h i l แบบดิจิตอลตัวไหนชิลหมด bring ออกเป็นตัวตัวเลยเกมที่3ครก็ผมตอนนี้เสมออยู่ที่1ต่อ1นเกมครับกับมูนแดนฮะฮีโรมาเรีนปะทะโซน ฮี <Hero> โร่มารีนก็พพอทอเรนเหมือนเดิมนะซ้ายบนของแผนที่ครับทั้งควาโซุนฮะโกลโปโตทังขวาล่างของแผนที่เกมแรกโซุนเมาโซุนเมาโซุนเมาโซจูส่วนเกมสองเหมือนตั้งสติก,กลับมาได้ครับพอตั้งสติก,กลับมาได้ก็เล่นมีทรงพอเล่นมีทรงอะไรมันก็ง่าย Mm -hmm. so, I wonder if Huromarine Marine would have gone with a no scout if he loses game one because it's there's you know there's there's levels of risk you can take in a game of StarCraft 2. Yeah, that's true. Like he was up one Yeah, yeah, yeah. And you know, like if you get away with it, you're like, well, I'll take that. You know, like, and and Sound maybe is like, ah man, you didn't scout me. You went reactor first command center on the low ground and then maybe he does try and cheese him in game number three and then here marines like okay now i send an scv out early i send an scv to scout around the map like he goes overboard on scouting in game three hoping to bait down into an overly aggressive move i I, I, res I respect it but obviously you know we can go back and forth on it one way or the other in yeah like, of course often he'll get away with it absolutely อันนี้ปิดทางขึ้นของรีเปอร์เอาไว้ครับผมหนึ่งเกตหนึ่งคอมาตรงนี้ฮะทางฝั่งยูโรมาลินก็เปิดรีเปอร์เหมือนกันคือถ้าวัดกันตามฟอร์มอะ่ะต่อให้โซอุนจะดูฟอร์มแย่ขนาดไหนใน G S L ก็ยังดูดีกับเทียร์รองรองในยุโรนะเออฮีโรมาลินช่วงหลังฟอร์มค่อนข้างหลุดลุยครับบอกได้เลยเออ ฟอรไม่ค่อยดีเราเจอเจอเซลอดอย่างนี้ยิงฟรีครับนี่หลอกฟันหลบเอาดิมาอยากยิงวละล่ะอันนี้คือเล่นกับแมปุ้นล้วนๆเลยครับเหมือนเล่น L O L อ่ะหลบในพงหญ้าสุดท้ายตัวตีไกลต้องเข้ามาตีใกล้ๆแล้วตัวตีไกลมาเจอตัวตีไกลก็ไม่ไหวครับเพราะว่าทางอาเดฟตีแรงกว่า If you want to go double gas, low ground CC, you're going to have to build that. You can't get away with it otherwise. It's just, it's too vulnerable. And look at that the <coughs> command center, the SC, well, actually not the command center, but the S C V building the command center shows where that zealot is. And that's just handy to know. สลอตนะมาชนกำแพงครับเนี่ยแกจะเล่นแนวนี้เสมอนะแกจะเล่นปิดบ้านเมคชัวแล้วก็สร้างคอมมานด์เตอร์อยู่ด้านบนแล้วค่อยลงมาแปะด้านล่างครับฮีโรมารรทไทมิ่งมันช้ากว่าครับไทมิ่งช้ากว่ามิวมิวเอ่อบิวออเดอร์ทางฝั่งเกาหลีอ่ะทางฝั่งเกาหลีบิวออเดอร์กร็ออจะเปิดเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะแปะปารากเสร็จอะ <im itation> เขาก็ลงไปแปะคอมมาเซ็นเตอร์ข้างล่างนะครับแล้วช่วงจวังหวะสร้างคอมมาเซ็นเตอร์อยู่เขาก็จะแปะแฟคทอรี่แปลว่ามันจะโตไปพร้อมๆกัน <im itation> แต่วิวอเดอร์ของฮิโรมารีมันจะได้ในเรื่องของเทคนะมันจะไปไวกว่าแต่อีโคมันจะมาชา้ากว่าแล้วดูอาเซลอตมายืนแต่เดี๋ยวก็ลงมาเคลียร์ได้ครับมีบนบ้านมีเยอะอยู่ละ ต้องเอามารีนมาเคลียนะ <S <S แล้วก็โซนมาเหมือนเดิมครับเกมที่เราเล่นได้ผลนะบลิงสตอเกเราก็เปิดเป็นน่าจะวาปิดซึมมาเอามาโถมเลย is going to show up. But these maps are so small that if you go one building into Blink, yeah, your main army is just kind of going to suck for a little while, and you're not going to be able. Ah, ละครับเท็ดบิงก์กำลังจะเสร็จแล้วครับสูน So I think it makes sense to play Blink here, a n he's t a i n g on two b a s e ตรงนี้มีไซโคลไล่ตลอดไปสบายนะฟรีคลิวล็อกออนแล้วก็มูฟฟีดเยอะกว่ามาแล้แล้วก็รอครับรอวาปิดซึม แต่จังหวะนี้สตอเกอร์สบายเลยนะโอ้ไม่ไม่ไม,ม,ม่เพราะว่ามีซิกแทงซิกแทงทำให้ซูนแพ้เกมแรกไปครับตัดสินใจเข้าไปเดียวกับซิกแทงแตกปลิงออกสวยงามอ้แต่ดามเมยไม่ได้ตามต่อครับกลายเป็นว่าดามเมยไม่ได้ซับลายอันนี้ไปฮะหลุดไมโครไปนิดนึงแล้วก็เสียสตอเกอร์ไปหนึ่งตัว ยังไม่นิ่งครับท่งควางซูนยังไม่นิ่งเล่นคือถ้าละเอียดกว่านี้ผมว่าได้สัปพายไปแล้วแล้วเจอสกแกนนะตัดอฟอฟเซอร์ไปบวกแบบมึดมกลายเป็นว่าขึ้นวาร์ปซึ่งมาอ้อมมาด้านบนตรงนี้ครับหลบพื้นที่มาแล้วก็วาร์ปอินเติมมาแล้วสสตอกเกอร์ถ<ไท>่ยไป ถ่ายไปได้ไปสามได้ไปสนะี่ฮะได้ไปห้าปลิงออกขึ้นวาปิดซึมแบับแต่ก็กำลังจะโดนโถมกลับแล้วนะกลางตรงกลางของแมมาเ็มมาแล้วครับบวกกับซกแทง ซีแค้งนี่ถึงขนาดได้เป็นฮีโร่ใน h e โร่เ t อ e s สตอรมเลยนะเกมโดนแช่แข็งไปแล้วไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่า Hero ่เ t อ e s สตอร์มสองอะไรแบบนี้โอ้ละโดมโถมใส่รัวเอาแล้แล้วก็เข้ามาหาซีแข้งโอเคได้ซีแค้งไปแต่ก็น่าจ่ายสต็อกเกอร์ทั้งหมดตรงนี้ไปเลยครับแล้วใส่สตอร์มหนึ่งแต่แค่หนึ่ง ดาเมจไม่พอปิดเหลือนิดเดียวนูดาเมจขาดนิดน nice ิดหน่อยฮะเออดาเมจขาดนิดนิดหน่อยจังหวะนี้ถ้า uh กันได้ก็น่าจะได้โถมกละนะเออแต่จะไหวหรือเปล่าดูเอายิงใครยับยับเลยเอ้าแล้ววาปิซึมระเบิดครับผมโดนไซโคนโฟกัสไฟครับโอ้เจอเจ้าแห่งการมิสเพลจริงโซนเหนื่อยแล้วฮะจังหวะนี้น่าจะต้องมอบครับน่าจะต้องมอบ เพราะว่าดูในมินิแมปฮะคลาสสิกเทอร์แลนด์มาแล้วเขาโถมรัวรัวเออมาเรียนจะวิ่งมารัวรัวแบบเนี้ยนี่ขนาดยังไม่มีเมดิแวกนะยังมีเมดิแวกมายากกว่านี้แล้วก็ยิงคายยิงคายเอาเมดิแวกมาแล้วครับยากแล้วฮะจีจีอางฝ่าคิโรมาเรียนออกนาไปสองละหนึ่งเกมผัดกันผัดกันรวน เราไม่น่าเริ่มวันด้วยเกมแห่งความเป๊ะเลยหลังจากนั้นนี่คือแบบโอ้โหสายสุขภาพกันหมดเลย